สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำดอกไม้ที่ทำจากแตงกวานะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะ ดอกไม้นะคะ ที่ทำจากแตงกวานะคะ โฟกัส นี่นะคะ ดอกไม้ทำจากแตงกวานะคะ นี่นะคะ โอเคค่ะ อันนี้เราจะแช่น้ำไว้ก่อนนะ เริ่มขั้นตอนนะคะ แตงกวานะคะ เราจะตัดแค่ตรงนี้นะคะ เอาแค่ส่วนตรงนี้นะคะ ตัดครึ่งนะคะ อันนี้เก็บไว้นะคะ เอาแค่นี้นะคะ แค่นี้นะ มีควันนะ เริ่มแกะเลยนะคะ ทีนี้นะคะ แตงกวาส่วนมากเขาก็จะมีร่องให้เราแล้วนะคะ ว่าเขาจะมีประมาณ ห้าร่องนะคะ เราก็กะเอานะคะ นี่นะคะ เริ่มร่องที่หนึ่งนะคะ มีเสียบเข้าไป บิดนิดนึง แล้วก็โยกออกมา แล้วก็บิดอีกนิดนึงนะคะ โยกนะคะ บิดนะคะ กลีบจะได้เป็นหยักสวยๆนะคะ โยก แล้วก็บิดมีดนะคะ โยก แล้วก็บิดมีด โยก แล้วก็บิดมีด แล้วจบก็คือลากยาวนะคะ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ ข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะ จบมีดเข้าไป โยก บิดมีด โยก แล้วก็บิดมีด โยก ไปเรื่อยๆนะคะ ทำเหมือนเวลาเราทำกลีบหยักค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าหยักนะคะ เราทำหยักนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะแกะออกมาได้แบบนี้เนาะ อันนี้คือหนึ่งกลีบนะคะ หนึ่งกลีบที่เป็นกลีบเลี้ยงสีเขียวนะคะ เราจะทำรอบๆนะคะ รอบๆบริเวณนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ นี่หนึ่งแล้วนะคะ ทำขั้นตอนเดิมค่ะซ้ำๆนะคะ จนให้ครบ รอบๆนะคะ ทำหยักๆไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ตบท้ายด้วยปลายแหลมนะคะ ลายนี้จะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้องบิดมือนะคะ บิดมือนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้กลีบออกมานะคะ นี่นะคะ ก็จะได้กลีบออกมา แตงกวาถ้าแกะแล้วอยากจะให้สวยต้องแช่น้ำไว้นะคะ เขาจะพลิ้วมากนะคะ ถ้าเขาโดนน้ำนะ เขาจะพลิ้วออกเลยนะคะ นี่นะคะ แกะแล้วแช่น้ำไว้เลยนะคะ จะสวยมาก นี่ค่ะ ได้สองกลีบแล้วนะคะ กลีบต่อไปนะคะ ทำขั้นตอนเดิมๆค่ะ หยักนะคะ หยักไปให้สุดแล้วก็ปล่อยเป็นปลายนะคะ เหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ สามกลีบนะคะ ได้อีก สองนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนจบนะคะ นี่นะคะ นะคะ อ่ะ อีกหนึ่งกลีบนะคะ นะคะ ถ้าทำเสร็จแบบนี้แล้วเราก็จะเอาไปแช่น้ำไว้นะคะ แช่น้ำไว้นะคะ เดี๋ยวจะไปแช่น้ำนะคะ นี่นะคะ กลีบก็จะอ้าขึ้นนะคะ นะคะ จะแยกกลีบนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาส่วนสีเขียวออกนะคะ เอาส่วนสีเขียวออกนะคะ เราจะได้เริ่มกลีบดอกกันนะคะ นี่นะคะ เกลานะคะ เกลาจนครบนะคะ จนรอบนะคะ นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ จะมีกลีบเลี้ยงด้วยนะคะ นี่นะคะ เราจะเริ่มกลีบกันนะคะ ก็จะเช็คก่อนนะคะ เกลา เกลาให้ได้รูปร่างสวยๆก่อนนะคะ อืม เนี่ยนะ เริ่มลงกลีบนะคะ ก็เป็นกลีบธรรมดานะคะ ไม่ได้หยักอะไรนะคะ เพราะแตงกวาจะค่อนข้างนิ่มนะคะ หยักเดี๋ยวก็จะขาดหมดนะคะ ก็ กลีบธรรมดานะ ค่อยๆเกลานะคะ นะคะ เป็นดอก ดอกไม้ที่ไม่มีชื่อนะคะ เป็นไอเดียของแอดเองนะคะ เออ ยังไม่มีชื่อเลยท่านใด สามารถตั้งชื่อให้ได้นะคะ ดอกนี้ยังไม่มีชื่อนะคะ ไม่รู้จะเรียกว่าชื่ออะไร ดอกนี้เกิดขึ้นด้วยความเสียดายนะคะ เสียดายแตงกวานะคะ เพราะเราแกะส่วนมากก็เอาไปแกะใบหมดนะคะ เหลือแต่ตรงจุก แอดก็เลยมา เอามาแกะดูนะคะ ก็เลยได้เป็นดอกนี้มานะคะ ก็เลยได้ดอกนี้ขึ้นมานะคะ เป็นความบังเอิญนะคะ นี่นะคะ เสร็จไปแล้วหนึ่งชั้นนะคะ หนึ่งชั้นนะคะ เริ่มชั้นที่สองนะคะ กลีบสุดท้ายนะคะ กลีบสุดท้าย ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ตัด เป็นทำเป็นเกสรนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปแช่น้ำนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ดอกไม้นะคะ ดอกไม้ที่ทำจากแตงกวานะคะ แตงกวานี้นะคะ ดอกไม้จากแตงกวานะคะ สวยไหมคะ ถ้าสวยก็กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ดอกไม้จากแตงกวานะคะ นี่นะคะ สามารถช่วยกันตั้งชื่อได้นะคะ อันนี้ตรงนี้ยังไม่ลายยังไม่มีเจ้าของนะคะ ลายนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ตั้งชื่อให้ได้นะคะ นี่นะ